แล้วติดเครื่องครับ
ติดเครื่องแล้วนะเบรกหน้าฮะรถไฟสายสีส้มจากภูมิใจไทยถึงเพื่อไทยครับ
ร้องรำลีลาตราตรึงใจงดงามจับใจเนื้อพันนานา เก็บรักษาคุณค่าเพื่อทุกดวงใจไทย วัฒนธรรมอัศจรรย์รังสรรค์สืบสานเพื่อทุกดวงใจ บนพื้นแผ่นดินไทยในพื้นแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ร่วมเปิดมุมมองต่ออนาคตการเมืองที่คนไทยอยากเห็น เศรษฐกิจไทยจะขับเคลื่อนไปอย่างไร อนาคตประเทศไทยจะเป็นไปในทิศทางไหน หาคำตอบได้ในงาน Dinner Talk Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ เปิดเวทีถ่ายทอดวิสัยทัศน์โดยบุคคลสำคัญ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า สยามพารากอน
ไม่ว่าจะเจอความจริงแบบไหน เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ทิพยประกันภัยไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้คุณกล้าเผชิญกับทุกความจริงได้ตลอดไป จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ เจ็ดสิบสอง ปี ทิพยประกันภัย